แค่ตัวที่แบบอยู่ข้างหน้าพอมาได้เห็นก็น่ารักมากครับ อยากเก็บเอาไว้ดูเล่น พอได้ไปต่างประเทศแล้วก็ไปเข้าช็อปเขาบ่อยๆอะไรถ้าเมืองไทยมีก็หลายๆคนน่าจะชอบ
มีมีของเราคือน่ารักมากตุ๊กตาที่หลับตาแล้วเราหน้าแบบเราอยากให้เขาแบบนิ่มๆเราอยากจับแก้มก้าวรู้จักกับปอนอยู่แล้วเห็นปอนลงรูปอยู่ตลอดมาเจอกันก็ happy ครับมาเป็นแก๊ง HEYONE ด้วยกัน
ส่วนมากก็จะชอบเป็นแบบพวกเวลาเขาไป collab กับตัวที่เรารู้จักอยู่แล้ว เอ้ยผมได้ตัว secret ค่อนข้างบ่อยนะ แต่ว่ามันต้องซื้อแบบทั้งแพ็คไงซื้อซื้อยกบล็อกมันก็ต้องได้บ้างแหละ
เรียกได้ว่าเป็นแฟนอาร์ตทอยตัวยงสำหรับ สาม หนุ่ม ไอซ์ พาริส ปอนด์ พลวิชญ์ และก้าวหน้ากิติพัฒน์ ล่าสุดมาร่วมงานเปิดป๊อปอัพสโตร์ต้อนรับคาแรคเตอร์สุดคิ้วจาก HEYONE ในงาน HEYDAY PlayLand ณ ริเวอร์พาร์ค ชั้น G ไอคอนสยาม โดยภายในงานมีสินค้าพรีเมียมและของสะสมรุ่นล่าสุด พร้อมไฮไลท์เปิดตัวอาร์ตทอยรุ่นพิเศษครั้งแรกในโลก และกิจกรรมสุดเอ็กซ์คลูซีฟมากมาย ท่ามกลางบรรยากาศสนุกสดใส ราวกับยกเอาสนามเด็กเล่นมาไว้ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ทั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากฮูฮู ศิลปินผู้ออกแบบ MIMI และเจ้าของ MIHU Studio มาร่วมเปิดตัวในงานนี้อีกด้วย อย่างไรก็ตามทางด้านหนุ่มสตรอง ปอนด์ พลวิชญ์ แม้จะเพิ่งผ่าตัดด่วนต้องนั่งรถเข็นใช้ไม้เท้าพยุงก็มาร่วมงาน พร้อมเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ที่มายืนรออย่างมากมายอีกด้วย
ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่า HEYONE นี่เป็นครั้งแรกเนาะที่ HEYONE ได้เข้ามาไทยเลย แล้วก็เอ่อรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานนี้ แล้วก็รวมถึงได้ unbox ตัวกล่องจิ๋วโจ Odyssey ก็เป็นคอลเลคชันใหม่ของเขาด้วย ก็เพราะส่วนตัวผมชอบแบบเอ่อเป็นภาษาจีนอยู่แล้วด้วย แล้วก็ตอนเด็กๆก็แบบไปอยู่จีนมานานครับ ก็เลยชอบชอบวัฒนธรรมจีนอยู่แล้วครับ อุ้ยความน่ารักเหรอ คือจริงๆผมยังไม่ได้แบบเดินดูทั่วนะครับ แต่ว่าแค่ตัวที่แบบอยู่ข้างหน้าหรือว่าแบบน้องๆที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คือผมเคยเห็นมาอยู่แล้ว แต่แบบอาจจะแบบไม่ได้สะสมแบบเป็นชิ้นเป็นอันแบบตลอดเวลา แต่ว่าเอ่อพอมาได้เห็นก็น่ารักมากครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากเก็บเอาไว้ดูเล่น อินแค่ไหนเหรอครับ อินกับอาร์ตทอยคือผมส่วนตัวไม่ได้สะสมแบบสะสมต้องมีทุกชิ้นน่ะ แต่รู้สึกว่าแค่มองว่าตัวไหนรู้สึกว่าเหมือนเรา หรือว่าแบบรู้สึกว่าเอ่อเราเข้าใจเขา ผมจะชอบสิ่งนั้นมากกว่า
ยังไงเราสัมผัสได้ยังไง
เออผมว่าอาร์ตทอยมันมีมันมีเขาเรียกว่าอย่างแบบเรื่องสีเรื่องดีไซน์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีด้านของ emotional เอ่อ connection บางอย่างที่เหมือนรูปภาพอะครับผมเป็นคนชอบแบบวาดภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอได้เห็นแบบ figure หรือว่าพอได้เห็นน้องตัวไหนที่แบบรู้สึกว่าเราเข้าใจแบบเราคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าอ่าชอบเก็บเอาไว้ จริง ๆ ชอบแบบมีขนขนแต่จริงๆชอบแบบห้อยได้ครับผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นมันเป็นเป็น prop อย่างหนึ่งแล้วก็เป็นเอ่อเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งสำหรับตัวผมแล้วกันดีใจมากเพราะก่อนหน้านี้แบบพอได้ไปต่างประเทศแล้วก็ไปเข้าช็อปเขาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าเมืองไทยมีก็น่าจะอ่าน่าจะน่าตื่นเต้นครับแล้วก็น่าจะหลายๆคนน่าจะชอบเพราะว่าผมว่ามีหลายคอลเลกชันเลยที่ในเมืองไทยไม่มี แล้วพออ่าต้องบินไปต่างประเทศอย่างเงี้ยก็จะเข้าถึงยากนิดนึงครับแต่พอมาถึงไทยเลยก็อ่าตื่นเต้นเพราะว่าผมคิดว่าคนไทยน่าจะชอบเยอะครับอ่าตอนนี้ผมก็อยู่ที่ HEYONE HEYLAND Playday นะครับผมก็อ่าอยู่อยู่ถึง เก้า ตุลาชั้น G ไอคอนสยามอ่า ริเวอร์พาร์คครับผมก็มาแวะกันมาดูกันได้เยอะๆนะครับ
จริงๆ HEYONE ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นของเล่นสะสมที่ก้าวก็ ชอบแล้วก็เริ่มจะมาสะสมแล้วโดยเฉพาะมีมี มีมีของเราคือน่ารักมาก แบบเป็นตุ๊กตาที่หลับตาแล้วเราหน้าแบบ เราอยากให้เขาแบบนิ่มๆเราอยากจับแก้ม น่ารักมากเป็นตัวที่หลับตา น้องจะเป็นไข่ที่นักวิทยาศาสตร์ไปพบเจอมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า
แล้วเขาจะฟักมาจากไข่แล้วเป็นตัวของเขา
เป็นคนศึกษาประวัติศาสตร์ไว้นะ
โอ้ย ชอบชอบมากแล้วก็รู้สึกว่า ศิลปินอ่ะเขาคิด story มาเรื่องแบบน่ารักมาก
อ๋อมีที่มาที่ไป
ใช่ครับ แล้วก็
อย่างคอลเลคชันที่ก้าวหน้าชอบมันเป็นคอลเลคชันเกี่ยวกับอะไร
จริงๆชอบแต่คอลเลคชันแรกเลย แล้วก็ล่าสุดที่มีความความจีนจีนผสมไว้หน่อยคือ น่ารักมาก แล้วมีแบบความเป็นผ้าพลิ้วๆอะครับ เหมือนลอยอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ทำได้เหมือนมากแล้วน่ารัก
อืม จริงๆที่บ้านมีเยอะไหม
มีบ้างมีบ้างอ่ะอาจจะไม่เยอะเท่าคนอื่นนะครับ แต่ก็มีบ้างชอบ
มันกังวลไหมบางทีมันจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการถ้าเราต้องถ้าเราจะต้อง
นี่แหละ นี่แหละ อันนี้แหละ คือ เราสุ่มเราก็ไม่รู้ว่า เราจะได้ secret ไหมโอ้ยถ้าเราได้ secret คือเราจะแบบดีใจมาก
ซึ่งไม่เคยได้
ไม่ค่อยได้ ดวงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
เออ
อ่าแต่ก็เก็บไปเรื่อย
อันนี้เป็นไงบ้างได้มาเปิดที่เมืองไทยที่วันที่เก้า
ๆโอ้วันนี้ เออจริงๆก้าวรู้จักกับปอนอยู่แล้ว เคยเล่นละครด้วยกัน แล้วก็ปอนเห็นปอนลงรูปอยู่ตลอด unbox อยู่ตลอดก็แบบ เราจะต้องมาตาม เข้าให้ได้เท่าเพื่อนแล้วอะไรเงี้ย แล้วพอนี่มาเจอกันก็ happy ครับ มาเป็นแก๊ง HEYONE ด้วยกันครับ อยากให้แฟนๆอาร์ตทอย HEYONE นะครับ มาที่ไอคอนสยามที่ลานน้ำพุชั้น G เยอะๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการเปิด Pop-up Store ที่ใหญ่มากๆของ HEYONE ก็อยากให้มากันตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ เก้า ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ อยากให้มาเยอะๆนะครับ
เข้าไปสำรวจยัง
ครับผมก็สำรวจเรียบร้อยครับผมถ่ายต้องถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยครับก็น่ารักมากๆครับเป็นเป็นแบบเอ่อ feel collection ใหม่แล้วก็เป็น Exclusive Collection ของ HEYONE ด้วยครับผม
จริงๆเราเป็นคนที่ชอบแค่ไหนกับอาร์ตทอย
เชิญชวนครับ จริงๆอาร์ทอยคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดจะพูดแบบตรงๆเลยคือผมอ่ะผมรู้สึกว่าผมผมได้เพิ่งเข้าวงการได้ไม่นาน แต่ว่าหลังๆก็เริ่มก็เริ่มแบบเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆใช่มันเริ่มบานปลายขึ้นเรื่อยๆเริ่มเพิ่มพูนเริ่มจากตัวเล็กไปพันเปอร์เซ็นต์ไปตัวใหญ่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 ขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็เลยเหมือนพอพองานนี้ติดต่อมาก็เลยอยากอยากอยากจะมาลองดูเหมือนกันว่าแบบน้องๆเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผม
บานปลายเหรอ อย่างพอเข้าวงการมาแล้วเราชื่นชอบแบบไหนหรือว่าจะต้องชอบแบบตัว limited หรือชอบเอาใจเลย
เอาเอาตามใจเลยจริงๆใช่คือแบบเราอ่ะเราอ่ะก็จะชอบแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามตามอารมณ์ของเราไปเรื่อยๆครับผมตอนตอนนี้นะแต่ว่าสวนส่วนมากก็จะชอบเป็นแบบพวกเวลาเขาไป collab กับตัวที่เรารู้จักอยู่แล้วการ์ตงการ์ตูนอะไรที่เราแบบเคยชอบดูตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่พอ
คือคือถามว่าเก็บขนาดนั้นไหมก็ก็ก็ไม่แต่ว่าถ้าเกิดตัวไหนที่เราชอบจริงๆอ่ะเราเราก็หาพยายามหาตัว secret อะไรอย่างเงี้ยให้ได้ ซึ่งก็แบบก็มีอยู่หลายตัวแล้วเหมือนกันที่เราแบบหาหาได้มาอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม เอ้ยผมได้ตัว secret ค่อนข้างบ่อยนะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันมันก็ต้องซื้อแบบ
อืมไม่เห็นโพสเลย
ทั้ง ทั้งแพ็คไง
ซื้อยกบล็อก
ซื้อซื้อซื้อยกบล็อกมันก็ต้องแบบ ก็ต้องได้บ้างแหละอะไรอย่างเงี้ย
มันคือการลงทุนเหรอ
ใช่มันคือการลงทุนนะ
หมดไปเยอะไหมอะ
เออก็คือตอนนี้ก็ไม่ได้นับแล้วแต่ก็ น่าจะน่าจะใช้ได้อยู่ถ้าเกิดเอามารวมๆกัน
ที่จริงเราชอบแบบไหนชอบแบบเป็น figure หรือชอบแบบเป็นห้อยๆหรือเป็นคน
ผมผมจริงๆผมชอบเป็น figure เพราะว่าเราอ่ะเราเราจะชอบเอาไปตั้งคือ
โมเดลเนี่ย
ใช่เราอ่ะจะมีเหมือนแบบตอนนี้ก็ก็จะมีตู้อยู่อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเป็นตู้กระจกที่เราซื้อมาใช่ก็จะค่อยๆค่อยๆแบบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
บานปลายแล้ว
ใช่ครับ
โตหน่อยเร็ว
<laughs> ครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมก็อยู่เนี่ยอยู่ตอนนี้นะครับผมที่
วันที่เก้า
River Park ชั้น G ไอคอนสยามครับผมก็มากันได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ เก้า ตุลาคมเลยครับผมก็อยากให้ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบหรือว่าแวะแวะมาแถวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ลองลองมาดูกันน่ารักดีครับ